สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ search Loma พยากรณ์ ภาษาอังกฤษตามด้วยภาษาไทยนะคะ เราแจกฟรีค่ะ wallpaper เสริมหลากหลายด้านเลยนะคะ สามารถไปก๊อปใช้ได้เลย อย่างเช่นเนี้ยก็จะเสริมโชคลาภวาสนาต่างๆ นำไปใช้ได้เลยนะคะ เหมาะกับอาชีพของคุณ แจกฟรีนะคะ สำหรับสายมูเตลูห้ามพลาดค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงปักรายเดือนของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ย แนะนำเลยว่า <laughs> แนะนำว่าสามารถฟังแบบเพลินๆได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นดวงโดยรวม ถือว่ามาฟังสนุกสนานเพลินๆนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ จากเรื่องการงานการเงินกันก่อนเลยของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะ การงานการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน The Sun โอ้โห โอ้โห <laughs> มิถุนคะ อะไรจะปังปุริเย่ขนาดนั้นคะ งานของคุณได้ The Sun เดือนพฤศจิกายนคืองานของคุณแบบเฉิดฉายมากนะคะ สว่างสดใสมาก เป็นที่รู้จักโปรเจกต์ไหนที่คุณทำค้าขายไหนที่คุณกำลังจะแบบว่าเริ่มเดินไปต่างๆเนี่ย คุณลุยได้เลยนะ นะคะ แล้วก็มีการเติบโตแน่นอนเนาะ แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็พบกับความสุขในเรื่องของงาน คือจะพูดว่าไงอ่ะ สิบถ้วยก็ขึ้นมาแบบ เฮ้ย มันปังมากคุณขา เดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีมิถุน เรื่องของงานคุณดีมากจริงๆ จะไม่เปิดอะไรเพิ่มเลย งานคุณดี โปรเจกต์ไหนที่คุณต้องการลุย ต้องการจัดการในเดือนพฤศจิกายน คุณลุยได้เลยนะ คุณลงมือได้เลยนะคะ สดใสสว่างสดใสแน่นอน พูดไปขนลุก ไพ่แบบว่าออกมาดีมากทั้งสามใบนะคะ หรือคุณตั้งใจจะค้าขายยิงแอดทำโฆษณาลุยได้เลยค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน การเงินจะเป็นอย่างไร ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ อือหือ งานก็ดี และเครียดอะไรคะเนี่ย <laughs> โอ้ เก้าดาบขึ้นนะคะ ต่อด้วยเจ็ดถ้วยแล้วก็สองเหรียญ คือจะบอกว่า งานของคุณอ่ะมัน มันดีมากนะ ถ้าคุณจะทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอถามเรื่องเงินนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องเครียดวิตกกังวล อาจจะส่วนหนึ่งพอหาเงินได้เยอะ หรือว่าลงทุน อ่ะ มันลุยได้แหละ พอลงทุนเยอะมันก็อาจจะทำให้คุณเครียดว่า เออ จะขายได้จริงไหม หรือจะแบบ ผ่านพ้นไปได้หรือเปล่านะคะ การเงินของคุณอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดมาก เครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็การเงินของคุณเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเนี่ย เจ็ดถ้วยขึ้นมาเหมือนแบบว่า คุณคิดหลายอย่างอะ เรื่องเงินคุณแบบ อยากจะได้เงินจากตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าต้องการเงิน หลากหลายช่องทางนะคะ คือคุณคิดอยู่ คิดมากอะ คุณคิดมากที่จะแบบทำลงทุนอะ คุณคิดมาก หลากหลายช่องทาง เออ อยากทำโปรเจกต์นั้น อยากลุยโปรเจกต์นี้ ได้แต่คิดแต่คุณเนี่ยยังไม่ลงมือทำเลย คุณแบบเพ้อฝันอยู่นะคะ ซึ่งถ้าคุณลงมือทำเนี่ย ปังปุริเย่นะ แล้วก็เป็นเดือนที่ ที่คุณอาจจะต้องแบบว่าหมุนเงินหน่อยนะคะ คุณจะต้องทำหลายอย่าง คือเรื่องการงานของคุณมัน work อะ แต่การเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีพอหาได้มากก็อาจจะใช้จ่ายมาก มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ คือ เฮ้ยงานมันดี แต่การเงินมันอาจจะไม่คล่องตัวก็เป็นได้ อย่างเช่นบางคนเนี่ย ขายของดีมาก แต่พอขายหักลบกบแล้วปุ๊บ อ้าวกำไรไปไหน หาไม่เจออะไรแบบเนี้ย มันก็ มีโอกาสเป็นได้ดังนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีๆนะ นะคะ วางแผนเรื่องงานเรื่องเงินให้ดีๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุปเรื่องของการงานการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอสรุปหนึ่งใบค่ะ อืม เรื่องของการงานการเงินสรุปหนึ่งใบ นะคะ อือหือ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา Seven of Wands คือ มันเป็นเดือนที่คุณอะลุย ลุยงาน ลุยงาน perfect ได้ แต่คุณก็อาจจะอย่างที่บอกไปอะว่า อาจจะต้องมีเรื่องให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยเยอะอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นบทสรุปอะ เขาบอกว่ามันเป็นเดือนที่คุณอะต้องแบบ แข่งขันกับหลากหลายอย่าง ต้องต่อสู้ ต้องลุย ต้องฝ่าฟัน แต่สุดท้ายเนี่ย ความไม่ย่อท้อของคุณ เห็นไหม ความที่คุณมุ่งมานะ ไม่ย่อท้อเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย ได้รับชัยชนะนะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ขอแค่คุณเนี่ยต้องอดทนนะคะ อดทน ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน อย่าจะไปเครียดมาก อะไรที่คุณคิดว่า เฮ้ย ทางนี้มันน่าจะ work ทางนี้มันน่าจะไปได้ หรืออันไหนที่คุณคิดว่ามันหมุนได้ ต้องลองดู นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ แต่ไพ่งานเนี่ยดีมากเลยนะ ขึ้นสวยขึ้นแบบ ขึ้นแบบดีอะ ปัง <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะ โอเค อุ้ย มันพลิกออกมา ความรักของคนโสดจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมคะเนี่ย ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกา จะมีใครทำให้เรากระชุ่มกระชวยไหมนะคะ อืม อืม ในเดือนพฤศจิกายน Nine of Swords ขึ้นมา อัศวินถือดาบนะคะ จริงๆเนี่ย มันก็มีคนที่พร้อมจะเข้ามาหาคุณแหละนะคะ เขา เขาพร้อมลุย เขาพร้อมที่จะแบบ เออ ถ้าสมมุติคุณเป็นคนเปิดใจยากหรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็พร้อมที่จะลุยฝ่าฟัน พร้อมที่จะอยากทำความรู้จักคุณนะ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญขึ้นมาบอกว่า คุณจะได้พบกับ อะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ ข่าวดีต่างๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้บอกเลยว่าคนที่เขา เขาจะเข้ามาหาคุณ นะคะ เขา เขาพร้อมที่จะลุยอยากทำความรู้จักคุณน่ะ เออ นะคะ เขาพร้อมจะเข้ามาทำความรู้จักคุณ อยากแบบทักทายอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นตัวคุณนะ มองว่าเป็นตัวคุณที่ยังแบบ ยังไม่ค่อยเปิดใจอะ ยังแบบว่า เออ เฮ้ย ยังไม่ได้สนใจอะไรมากพอ มี มีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องโฟกัสอย่างอื่นอยู่ คือต่อให้คนเข้ามาหาคุณน่ะ แล้วเขาอยากจะทำความรู้จักคุณ มันเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะยังไม่ถูกใจมากพอก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้คุณแบบมองไปทางอื่น ไม่เปิดใจอ่ะ อืม ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะสำหรับความรักคนโสดของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคนโสดค่ะ คนโสด Six of Swords The World Ace of Cups อืม หกดาบขึ้นมา คุณเนี่ย จริงๆอาจจะมองว่าเป็นที่ตัวคุณนะ แบบมีคนเข้ามาหา แต่คุณน่ะมองไม่สนใจ แล้วคุณก็เลือกที่จะหันหลังให้กับคนที่แบบเข้ามา โอ้ คุณก็หยิ่งนะ <chuckles> คือเขามาชอบเราก็ยังแบบ เอ้ย ยังไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ย The World ขึ้นมาบอกว่า เขาอะก็จะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะ ให้คุณรู้สึกชอบเขาขึ้นมาได้นะคะ คือมองว่าคุณอาจจะแบบ เฮ้ย แพ้ในเรื่องของความพยายามของเขา ต่อให้คุณหันหลังปุ๊บ เขาก็จะพยายามทำให้คุณแบบหันมาสนใจเขาอะ อืม เออ เขาก็สู้เหมือนกันนะเนี่ย เออ เขาพร้อมลุยอะนะคะ เขาก็สู้นะ ขึ้น The World แล้วก็ขึ้นหนึ่งถ้วยขึ้นมานะ คุณอาจจะโชคดีในเรื่องของความรัก คือเขาก็จะทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นคุณบอกว่า โอ๊ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่อยากคุยนั่นนี่ เหมือนยิ่งคุณเฉยอ่ะ เขาก็ยิ่งชอบ เขาก็ยิ่ง ยิ่งรู้สึกว่าคุณแบบเป็นความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่น่าท้าทายเขาอ่ะ เออ เขายิ่งอยากชนะใจนะคะ ประมาณนี้ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ ความรักคนโสดของชาวลัคนาราศีมิถุน The Emperor อื้อหือไพ่จักรพรรดิขึ้นมาเลย มองว่าเขาอ่ะ เขาอ่ะเข้ามาสนใจคุณแล้วเขาก็แบบอยากชนะ อยากชนะใจคุณให้ได้นะคะ คุณก็อาจจะเริ่มหวั่นๆแล้ว เพราะว่าดูแล้วเขาไม่ค่อยย่อท้อนิด แบบไม่ค่อยย่อท้อเท่าไหร่อ่ะ เขาพยายามแบบ เออ เป็นไงเป็นกันอ่ะ ต่อให้คุณจะดูไม่สนใจ เขาก็พยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะ คนโสดก็เปิดใจเหอะ <chuckles> เปิดใจลองคุยนะคะ ถ้าแบบคุยแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็ ก็แค่แบบ เออ ลองคุยกับคนใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก เนาะ คนโสดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูความรักของคนมีคู่กันต่อ ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนมีคู่นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร คนมีคู่ในเดือนนี้นะคะ โอ๊ย ก็หล่นก็อะไร ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ คนมีคู่นะคะ จะเป็นอย่างไร Five of Cups อาโห คนมีคู่ King of Wands The World คนมีคู่ขามันขึ้นแบบความรู้สึก ห้าถ้วยขึ้นมา ตอนนี้คุณมีความรู้สึกที่เศร้าผิดหวังหรือแบบบาง บางคนน่ะแอบนึกถึงความหลังเก่าๆ สิ่งที่คนรักของคุณเคยทำในอดีตอะ ในเดือนพฤศจิกายนนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน King of Wands ออกมาบอกว่า คุณน่ะ อืม คือแบบว่า King หันมาแบบเหมือนประมาณว่าคุณน่ะมองไปแบบ คุณมองไปเรื่องความหลังเรื่องเก่าๆอะนะคะ คุณแบบเหมือนมีเรื่องราวบางอย่างนะ ในเดือนนี้อะ คนมีคู่คุณแบบ อะ คุณกับคนรักอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แล้วมันทำให้คุณคิดถึงอะไรเก่าๆ อะไรเดิมๆ ที่เขาเคยทำดีๆให้คุณนะคะ The World อะบอกว่า ให้คุณอะอยู่กับความสุขดีกว่า เรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้วปล่อยผ่านนะคะ ปล่อยผ่าน สำหรับคนมีคู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ คุณไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องอดีตอะไรเก่าๆนะคะ คุณพยายามมองไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าถ้าคุณมัวแต่ฝังใจหรือเก็บความรู้สึกกับอดีตเดิมๆ มันจะทำให้คุณแบบก้าวต่อไปได้ยากนะ นะคะ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไรอีกบ้างคะ ความรักของคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่ King of Swords Ten of Swords อืม Ten of Wands โอ้ คนมีคู่เดือนนี้นะคะ ขอบอกไว้เลย King of Swords ขึ้นมา ให้คุณอ่ะพยายามอดทนเข้มแข็งนะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างทำให้คุณกับเขาในเดือนนี้ คนมีคู่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน หรือทำให้คุณไม่ก็เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ให้คุณพยายามอดทนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเจอเรื่องกระทบจิตใจคุณแค่ไหนนะคะ สิบดาบขึ้นมาเหมือนเจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องรู้สึกที่ทำให้คุณโอ้เสียใจมาก รู้สึกไม่ดี อะไรต่างๆเนี่ย คุณต้องอดทนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามให้คุณอดทนไว้นะคะ สำหรับคนมีคู่ Ten of Wands ยังขึ้นมาบอกว่า มันจะผ่านไปได้อะ คุณพยายาม เขาเรียกว่าพยายามที่จะไม่นึกถึงอะไร อะไรที่ผ่านมาแล้วอะ อะไรในอดีต อดีตอะนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์หรืออะไรทำให้คุณแบบ จมอะ อย่างเช่นสมมุติเนาะ บางคู่สมมุติ คู่ของคุณเคยนอกใจคุณ แต่จริงๆคุณกับเขาให้อภัยกันแล้ว แบบว่าปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ก็ไม่วายมีเหตุการณ์ทำให้คุณยังคิดถึงเรื่องราวนั้นอยู่ มันก็เลยทำให้คุณยิ่งทุกข์ใจ คุณก็ต้องพยายามมองไปข้างหน้านะคะ พยายามแบบ เออ ฝืนอะ อดทนให้มันผ่านไปได้อะ ถึงแม้บางเรื่องราวมันจะเลวร้ายก็ตามแต่นะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะ สู้ๆนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าไปคิดมากนะคะ ชีวิตก็ต้องก้าวต่อไปค่ะ บทสรุปค่ะของคนมีคู่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ อืม Three of Wands สามไม้เท้าขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณทำได้นะ พยายามอดทนอดกลั้น ไม่นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ไม่คิดอะไรแบบหลายอย่างที่เขาเคยทำรู้สึกไม่ดีอะ เนี่ย เหมือนมองไปข้างหน้ามองตามนกบินอะ แล้วคุณจะผ่านไป อืม คุณจะผ่านเรื่องราวที่รู้สึกเจ็บปวดใจผ่านไปได้นะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่แบบว่าอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะ ก็สู้ๆกันต่อไปค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ประคับประคองกันไป ถ้าใครเคยทำผิดพลาดก็ให้อภัยกัน ไม่มีใครที่คบกันแล้วไม่เคยทำผิดพลาดนะคะ ดังนั้นก็เอาใจช่วยแล้วกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ก็สามารถกดติดตาม กด Subscribe นะคะ หรือคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ